สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ปุยเอาเมนูอ่อมหมูอร่อยอร่อยมาฝากค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ อ่อมหมูกันจ้าวันนี้นี่ค่ะ ก็มีเนื้อหมูนะคะ หั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ หอมแดงกับ พริกแห้งโขลกนะคะปุยก็จะอ่อมใส่ผักกาดขาวนะคะ วันนี้ แล้วก็จะมีผักชีลาว ต้นหอม ซอยแล้วนะคะ แล้วปุยก็จะมีนี่ค่ะเพื่อนๆใบแมงลัก มีอยู่สามต้น นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา ผงปรุงรสแล้วก็ น้ำปลาร้านะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ เราก็จะใส่ หมูลงไปนะคะ หมูไปหมักน้ำมัน พืชนิดหน่อยนะคะปุยก็เลยไม่ใส่ น้ำใส่อะไรยังไม่ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วย พริกเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ คั่วหมู หรือว่า ผัดหมูตอนนี้ให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะหมูก็เริ่มสุกนะคะปุยก็จะใส่ผักลงไปเลยยังไม่ปรุงนะคะ เดี๋ยวใส่ผักลงไปก่อน อันนี้ก็แล้วแต่ใครนะคะเพื่อนๆ ปุยก็จะใส่ผักลงไป เพราะว่า เรายังไม่เติมน้ำลงไปว่าผัก น้ำจากผักจะเยอะขนาดไหนนะคะนี่ แล้วเราก็ อืม อืม คน ผักลงไปนะคะ ก็จะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่า ผักยังไม่ยุบ แล้วก็ <laughs> ซื้อผักมานานแล้วนะคะเลยต้องทำค่ะวันนี้ ปุยปุย ปุยทำกับข้าวปุยทำตามความคิดของปุยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าปุยไม่ได้ เอ่อมีใส่อะไรก่อนหน้าหลังนะคะ แล้วก็รสชาติก็เป็นรสชาติที่ เอ่อ เราเคยกินนะคะ นึกสมัยตอนเด็กๆเรากินรสชาติอะไร เราก็ทำรสชาตินั้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า กับกับข้าวที่ปุยทำเป็นก็ ส่วนหนึ่งก็มาจากอาจจะดูคลิปอีกส่วนหนึ่งก็คือเอ่อ นึกอยากกินนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปุยก็ไม่ได้ทำกับข้าวเป็นมา โดยตรงนะคะ ที่ทำเป็นที่ตอนเด็กๆก็จะมี ไข่เจียวไข่ทอดไข่ต้มนั่นแหละค่ะอืม แล้วก็คอยกลับ ไก่ย่างหรือว่า เอ่อเนื้อย่างปลาย่างให้คุณพ่อคุณแม่นะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ จะรอให้ผักสุกนิดนึงแล้วเรามาปรุงรสชาติค่ะ นี่ค่ะน้ำของผักก็เริ่มออกแล้วนะคะเรามาปรุงรสชาติปุยก็จะใส่น้ำปลาลงไปเนาะ ใส่นิดนึงก่อนนะคะ ผงปรุงรสก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะเดี๋ยวจะเค็ม ก็น้ำปลาร้านะคะที่ขาดไม่ได้ ทุกอย่างที่ทำนี่พี่ไม้กินด้วยหมดนะคะทุกคน นี่ค่ะ คลุกเคล้าไปมานะคะปุยจะทำไม่แบบแบบไม่น้ำเยอะนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็ ไม่มีเอ่อ ข้าวคั่วนะคะหรือว่า เอ่อ ข้าวที่เราไปย่างไปกี่ไปย่างแล้วมาตำตำตำนะคะข้าวเบื่อนะคะบ้านเราเรียก เนาะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันค่ะ อืม แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ รสชาติ กำลังดีนะคะเพื่อนๆแล้วปุยก็จะใส่นี่เลย ต้นหอม แล้วก็ผักชีลาวลงไปนะคะ นี่แหละค่ะ ปุยเป็นคนชอบกินผักชีลาวนะคะทุกคนพอไปเห็นก็อดไม่ได้ต้องหยิบมาพอหยิบมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ละค่ะ นี่ นี่ค่ะอ่อมของเรานะคะอ่อมหมูนะคะ มีผักอีตูนิดหน่อยก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็เป็นอันว่า อ่อมหมูของเราก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆน้ำคลุกคลิกนะคะไม่เยอะ นี่ค่ะ อ่อมหมูของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะวันนี้ปุยเอาเมนู อ่อมหมูมาฝากนะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน